สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการ Yellow Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้กระผมก็จะมาพูดถึงการสตรีมมิ่งหรือไลฟ์สดเกม ROV ของ First One และ Remix ที่ต่างคนต่างออกมาขิงใส่กัน เรื่องราวจะเกิดขึ้นตั้งแต่ทีมเบคอนเจนใหม่ ไล่ถลุงบุรีรัมย์ไปกับ 3-0 และ 3-2 เกมใน โปรลีกล่าสุด 2021 Summer เรื่องราวจะเป็นยังไงไปดูทั้งสองคนขิงใส่กันหน่อยนะครับ
จานนี้รีมิกขิงจัดท้าห้าบุรีรัมย์เบคอนรีเจนหน่อยเออคือเอาแบบบุรีรัมย์เอาหลังบ้านบุรีรัมย์5คนไป บวกกับหลังบ้านเบคอน5คนเลยนะมันนะ <laughs> จางมิกไปขิงกับจางมิกหน่อย อยากจะฆ่ารีมิกมากๆอะผมมาบอกแค่นี้คือเสียดายนะรีมิกเลิกแข่งไปก่อนเนี่ยไม่งั้นผมน่าจะฆ่ามิกทั้งวันทั้งคืนอะ
จานมิกจานเนสส่ง สารท้ารบบุรีรัมย์เบคอนรีเจน โอ้โห เดี๋ยวมันจะหน้าแหกนะครับโดนเบคอน ทีมผมตบเป็น 3-2 นะครับ จะมาท้ารีเจนไอ้นี่มันขี้แพ้ชวนตีนะครับ รับคำท้าก็ได้ครับ แต่ช่วยนัดวันมาหน่อยนะพอดีว่าไม่ค่อยว่าง พอดีว่าชนะมานะงานก็เลยเยอะ นี่เป็นไง ต้องชิงๆหน่อย
เป็นไงกันบ้างครับทุกคนต่างคนต่างขิงใส่กันแบบนี้ไม่แน่นะครับ เราอาจจะเห็นแมตช์ระดับ 10 ดาว ระหว่างทีมเบคอนรีเจนและบุรีรัมย์แชมป์2สมัยปะทะกันก็เป็นได้นะครับ แต่ต้องขอย้ำนะครับ ทั้งสองคนเป็นเพื่อนรักกันนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้แมตช์ระดับ 10 ดาวเกิดขึ้น ช่วยดันคลิปกันหน่อยนะครับ วันนี้ช่อง Yellow Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ